ไปไปไปเข้าไปเข้าไป
เฮ้ย
ท่านพ่อเราจะเอาไงกับนายคนนี้ดีคะ
ทหาร ลองชักประวัติผู้ชายคนนี้อีกสักครั้งหนึ่งสิ
เอ่อกราบเรียนครับเขาชื่อด็อกเตอร์เขามาจาก อวกาศ โดยตู้เหลี่ยมๆสีฟ้าๆครับผม
มันคืออะไร
นี่แหละครับ
มันคืออะไร นายด็อกเตอร์ ผมบอกคุณไม่ได้ครับ ผมพูดได้แค่นี้ครับ
บอกไป
นี่เธอกล้าขัดคำสั่งพ่อฉันเหรอ
เฮ้ย จะอธิบายดียังไงเนี่ย เฮ้ย
อะไรนะ
อ๋อเปล่าครับ ไม่มีอะไร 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 โอเค ก็ ตู้สี่เหลี่ยมๆนั้นก็ เป็นยานพาหนะของผมอะครับ
นาย งั้น เราขอไปดูได้ไหม
ยานพาหนะ
ตบตาเราสิเวลาคุยกับเรานะ
โอเค แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ
นี่นายด็อกเตอร์ นายกล้าขัดคำสั่งฉันเหรอ นายรู้ไหมฉันเป็นใคร
ไม่รู้ครับ เฮ้ย ไอคนนี้น่าจะซ่าไม่เบา มีปัญหานะเราเนี่ย
และถ้าหากบอกไปว่าฉันเป็นใคร
เฮ้ย ใครวะ ฮัลโหล
เป็น นายหญิงของปราสาทนี้ยังไงล่ะ
นายหญิงของปราสาทนี้เหรอ อ๋อ คือว่า ยานพาหนะตอนนี้ของผมยังไม่พร้อมให้เข้าใช้งานครับผม ต้องขออภัยจริงๆครับ
ท่านพ่อคะ ลูกขอเป็นคนสั่งการในการควบคุม นายคนนี้เองนะคะ
เดี๋ยวก่อน นายบอกว่านายมาจากอะไรเนาะ ผมมาจากอวกาศครับ เอางี้
ท่านพ่อจะเก็บนายคนนี้ไว้ทำไมประหารชีวิตไปก็จบเรื่องละค่ะ
เอางี้ เอ้ยเอางี้เอางี้ นายดูนะ ไอคนเนี้ยขนาดมันยัง เขาเรียกว่าอะไรวะ เนี่ยดูท่าแล้วไอ้นี่น่าจะเป็นคนบ้า มันไม่น่าจะมีพิษมีภัยกับอะไรกับเราหรอก ฉันว่าอย่างนั้นนะ เก็บ
ท่านพ่อคะ ถ้าไม่มีพิษมีภัยลูกขออนุญาต คุมตัวนายคนนี้กับทหารไปขังเองนะคะ
ไปของเหรอ พ่อเราสงสารเขาจริงๆเลยโดนขังอีกแล้ว
ไม่ได้ขังหรอกค่ะจะพาไปชมเมืองละค่ะ
ชมเมือง เฮ้ย พ่อคิดก่อน
เพราะว่าลูกจะได้จัดที่พักให้กับเขา
จัดที่พัก ก็ได้ แต่ นายด็อกเตอร์ ที่ฉันไว้ชีวิตนาย มันก็ต้องมีข้อยกเว้น 1. นายห้าม ไปทำความรู้จักกับปราสาทตรงข้ามนั้นเด็ดขาด 2. ห้ามทำอะไรไม่ชอบมาพากล 3. อย่าก่ออาชญากรรมในเมืองแห่งนี้เป็นอันขาด เข้าใจไหม รับทราบครับรับทราบครับรับทราบครับขอบคุณมากครับ โอเคพาตัวด็อกเตอร์ไปได้
เอาตัวมันไป เดี๋ยวฉันจะพา มันไปหา
ไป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 เร็ว
ไปไหน โหโอ้ <laughs> ขอโทษ <laughs> ขอโทษ
นี่แหละบ้านของนาย
นี่บ้านของฉันเหรอเนี่ย
มีชั้นสองอีกขึ้นไปได้
โหมีชั้นสองด้วย ก็โอเคเลยแหละ
นายอยู่ได้ไหมล่ะ
อยู่ได้อยู่ได้โอเคขอบใจนายมาก
งั้นฉันไป
โอเค ขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ยฉันหานายตั้งนานรู้ไหมว่าฉันเข้าบ้านไปกี่หลังแล้วน่ะฮะ
ขอโทษ
โถเอ้ย
ก็ฉันหานายไม่เจอเหมือนกันนะนายไปอยู่ไหนล่ะ โดนเรียกพิจารณาเนี่ยฉันไม่รู้เนี่ยฉันก็โอ้เกือบตายเหมือนกัน
ฉัน
แต่ก็รอดด้วยความโชคดีนะ
อืม จ้าจ้า
แล้วเราจะเอายังไงต่อ
นั่นน่ะสิ ฉันก็กำลังคิดอยู่เหมือนกันน่ะ
นายมาอยู่ตรงนี้ดีกว่านายอยู่ตรงนี้ดีกว่า
โอเคทำไมอ่ะ
เอาเถอะนะ
อ๋อ
มันจะได้ comfortable ขึ้น เออ แผนการก็น่าจะเป็นอย่างนี้แหละนะ แผนการเป็นยังไง นายคิดว่าเป็นยังไง
อาจจะต้องทำการยึดอำนาจนะ
ยึดอำนาจเหรอ สันติสุขต้องยึดอำนาจด้วยเหรอ นายบอกจะคืนสันติสุขไม่ใช่หรือไง
เราจะให้คนอื่นมาปกครองแทน
เช่นอะไร
เพราะราชาคนนี้ ค่อนข้างที่จะ
เออ แบบใช้อำนาจมากไปอะไรเงี้ย
เอ้ยใครน่ะ
นะ ไม่เห็นมีเลย มา งั้นเราคุยต่อดีกว่า
ฉันคงคิดไปเอง
อืม
อืม
เออ
ฉันอาจจะต้องหาคนมาปกครองแทนนะ
นี่พวกเธอ จะยึดอำนาจ
อืม
<gasps>
นี่เธอ
อะไร
ฉันจะไปฟ้องท่านพ่อ
เอ้ย เอ้ย เดี๋ยว เอ้ย เดี๋ยว ล็อกตัวด้วย ล็อกตัว เดี๋ยวก่อน ใจเย็น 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 ใจเย็นก่อนนะ ใจเย็น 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 ไอคนเนี้ยมัน เขาเป็นเพื่อนบ้าน เขามาคุยด้วย เออ
ฉันจะไปฟ้องท่านพ่อ
เอ้ย ไอ้นี่ก็ฟ้องอย่างเดียวเลย เดี๋ยว ฟังอธิบายก่อน เนี่ย ไอคนเนี้ยมันเป็นเพื่อนบ้าน โอ้ยขอโทษ คนมันเป็นเพื่อนบ้าน มันเป็นเพื่อนบ้านแถวนี้ฟังก่อน มันเป็นเพื่อนบ้าน มันเป็นเพื่อนบ้านแถวนี้ แล้ว เราอะก็ กำลังคุยเล่นกันไง ก็เห็นฉันมาใหม่อ่ะ
นายรู้ไหม
อืมใช่
นายรู้ไหมว่าถ้าท่านพ่อฉันได้ยินเรื่องพวกนี้พวกนายจะโดนโทษอย่างไรบ้าง
อ้าว นี่ได้ยินด้วยเหรอ เจ้าหญิงเดี๋ยว
แล้วฉัน
ยังไม่ได้อธิบายสักคำหนึ่งเลยอะ เจ้าหญิงรีบอะ
จะอธิบายฉันตาม
เอ้ย
ฉันจะไม่บอกท่านพ่อฉันให้เวลาถึงแค่ค่ำวันนี้เที่ยงคืนของวันนี้นายต้องไปอธิบายให้ฉันที่โบสถ์ไม่งั้นถ้าหลังจากเที่ยงคืนแล้ว วันรุ่งขึ้นฉันจะไปคุยท่านพ่อพวกนายถ้าอยากรู้พวกนายก็ตามฉันไปที่โบสถ์
ไอ้
เอายังไงดีล่ะด็อกเตอร์
สวยแล้วไง ก็ต้องไปที่โบสถ์แล้วล่ะ ไม่งั้น เราก็คงโดนเข้าใจผิดอะนะ และนายกระโดดระเบียงทำไมวะ กระโดดทำไม สนุกเหรอ
อ้าว
สนุกกันเนี่ย
เธอมีอะไรจะอธิบายฉันว่ามา
ก็คือ เรื่องทั้งหมดทั้งมวลที่คุยเมื่อกี้นะ เจ้าหญิง คือเรื่องมันมีอยู่ว่า คือพวกท่าน มี เหตุการณ์ทะเลาะวิวาทกันระหว่างปราสาทฝั่งนู้นใช่ไหมครับ
อืม
แล้วท่านพ่อฉันเธอจะยึดบัลลังก์ทำไมยึดบัลลังก์เท่ากับว่าเธอจะต้องฆ่าพ่อฉันเลยนะ
ไม่ได้ค่ะ ก็พยายามตกลงแผนกันอยู่ คือตอนเนี้ย พวกเราอ่ะกำลังหาแผนสันติสุขกันอยู่ พวกเรา
แน่ใจนะว่าพวกนายจะสันติสุข
ใช่ ผมกำลังหาทางสันติสุขระหว่างปราสาทของคุณและปราสาทฝั่งนู้นน่ะ ไม่ใช่ทะเลาะวิวาทสงครามอย่างนี้
โอเคถ้าเป็นอย่างนั้น
เข้าใจ
ถ้าสิ่งที่นายพูดเป็นความจริง ฉันก็ จะไม่ฟ้องท่านพ่อแล้วก็จะคอยช่วยพวกนายโอเคไหม
โอเค โอเค ขอบคุณท่านหญิงมาก
แต่ขอให้สิ่งที่พูดเป็นความจริงนะ
เออ จริงอยู่แล้วแหละ
โอเคงั้นพวกนายก็ออกไปได้ฉันจะไปพักผ่อนและฉันเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไป กัน เดวิลแมน เราจะเอายังไงกันต่อ
อืม ก็ตามแผนนั่นแหละไม่มีอะไรมากหรอก
ตามแผน แต่ฉันว่ายึดบัลลังก์เลยเหรอ มันถึงขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
เราสามารถบอกให้
พ่อฉันบอกมาแบบ
พระราชามัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันสอนให้พระราชาแบบไม่ยึดในอำนาจเกินไปได้ไหม
ก็น่าจะได้แหละฉันต้องลองไปถามพ่อดูอีกทีนะ ฉันไม่ใช่กษัตริย์แห่งนี้ฉันไม่ใช่กษัตริย์ที่ปราสาทแห่งนั้นนะ
อ๋อ
ไม่ได้ดึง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 
ฮะ
ฮัลโหลครับ
ดีวิลแมน แกอยู่ไหน
พ่อขอโทษทีครับผมไปเดินเที่ยวแถวหลังปราสาทมานะครับ ผมไปเดินเที่ยวหลังปราสาทครับผม
รีบมาที่บ้านพ่อเดี๋ยวนี้
ครับกำลังจะไปครับ โอ้ดูเหมือนฉันต้องไปแล้วแหละ
ฉันต้องไปด้วยไหม
ด็อกเตอร์ ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวฉันลองไปคุยเรื่องนี้ให้ท่านพ่อฟังแล้วกัน
ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันไปคุยด้วยดีกว่า จะได้เข้าใจมากขึ้นไง
โอเคงั้นก็ไปกันเถอะ
ไป โอ้ ปราสาทนายใหญ่มากเลยนะเนี่ย
ก็แค่ปราสาทนะ
เฮ้ย รอด้วยสิ เฮ้ย
ครับ มาแล้วขอรับท่านพ่อ ทางนี้คือ Doctor Who ครับเพื่อนผมเจอระหว่างทางกลับปราสาท
โอ้ ด็อกเตอร์ อะไรนะ
ก็ชื่อด็อกเตอร์ครับ
งั้นเหรอ เทวิลแมน แกหายไปไหนมา พ่อเป็นห่วงมากนะรู้ไหม
แม่ก็เป็นห่วงด้วยนะ
ขอโทษครับ
ทีหลังอย่าทำแบบนี้อีกนะ
แล้วนี่
ครับ
เดี๋ยวเดวิลแมน ลูกมีเรื่องต้องคุยกับแม่นะ ลูกไปไหนมาทำไมกลับดึกเอาป่านนี้ ไปจะต้องหลายวันแม่เป็นห่วงนะรู้ไหม
ก็แค่ไป นิดหน่อยเองครับ
นิดหน่อยนะไปที่ไหนอย่าให้แม่รู้นะว่าไปปราสาทหลังนั้นน่ะ
ผม ครับครับ
ถ้าแม่รู้ถ้าสมมติแม่รู้กับพ่อรู้นะ เธอโดนหนักแน่เดวิลแมน
ครับขอโทษครับ
เออ อุ้ย
จะจำไว้ครับ
<laughs> ขอโทษขอโทษครับ <laughs> ขอโทษเผลอพังบันได เออแป๊บนึงนะผมมีแค่อันเนี้ยครับขอโทษนะฮะทดแทนไปก่อนแล้วกันครับ เออไม่เป็นไร เอาละเดวิลแมน คนที่ชื่อว่าด็อกเตอร์นี่ เป็นคนดีจริงหรือไม่
ผมคิดว่าน่าจะเป็นคนดีนะครับ
งั้นเหรอ
คือแบบนั้น
งั้น
ครับ
ก็ดี
เดวิลแมน
เอาละ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนค่ะคุณเดวิลแมนลูกไปกินข้าวกินปลาลูกกินมาหรือยัง
กินแล้วครับ
โอเคนะลูกกินเสร็จแล้วก็รีบไปอาบน้ำแล้วก็แต่งตัวแล้วก็นอนซะนะลูก ดึกแล้ว
ครับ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  ครับ
แม่นายนี่
ซาโยนาระครับพ่อท่านแม่
โอเคครับขอบคุณครับ เฮ้ยแต่ว่านายอย่าถามน่าจะดีสุดละ เพราะว่าดูจากเมื่อกี้แล้วไม่ควรถามอย่างยิ่งเลย
ฉันก็คิดว่าแบบนั้นนะ ก็เลยไม่ได้ถามไป
อืมโอ้ยแล้วจะตีฉันทำไมเนี่ย
ขอโทษทีพอดีมือแล้ว
ฉันว่าเราควรที่จะไปพักก่อนนะวันเนี้ย แล้วพรุ่งนี้เราค่อยมาคิดใหม่ ฉันจะกลับที่ปราสาทฉันละ
ก็ดีเหมือนกัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันที่บ้านเดิมนะ โอเคไหม
บาย
โอเค งั้นเจอกันนะเดวิลแมน